สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ มื้อนี้พี่น้องเอฟซีมาร่วมบุญสร้างประตูโขงไปนำกันนะครับเนาะ ครับผม แล้วมาฟังเลขเด็ดจากเจ๊วันนะครับผม เจ๊วันสิให้เลขเด็ดตัวไหนนะครับ พี่น้องเอฟซีครับผม มาฟังกันให้จบนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับ ไปฟังกันครับ
ทุกข์หลายเด้ ทุกข์บ่มีเสื้อผ้า ทุกข์บ่มีหลังคา พอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้เบิ่งแยง สาธุ สาธุเด้อ งวดสิมาให้ปู่บอกแจ้งแจ้ง โอ้ยแจ้งแจ้ง ฉลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมาน ได้นั่งพิงนอเสาหัว ได้นั่งพิงนอเสาหัว มื้อนี้ลูกมาอธิษฐาน มื้อนี้ลูกมาอธิษฐาน ขอบนขอบานให้สงสารลูกแน่ ที่นาที่บ้านก็ตามแต่ เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถิดนาปู่นา ขอไหว้วันทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตาย ลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถ เขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปี เศรษฐกิจทั้งโควิดก็มี โรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล ขอวอนท่านเทวดาทุกเหล่า ขอวอนท่านเทวดาทุกเหล่า ลูกมาขอเพิ่งเจ้าให้นำคุ้มรักษา ใต้ลุ่มฟ้าคนกะโลดอดตาย ลูกสิรำถวายให้ถูกหวยคราวนี้ อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร ให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตาย ที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจ ที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจ ที่อยู่อาศัยไม่มีสุขหัวนอน ขอวอนท่านเทวาทุกเหล่า ขอวอนท่านเทวาทุกเหล่า ลูกมาขอเพิ่งเจ้ามาวอนไหว้เบิ่งแยง เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ พ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดี จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดี ขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบยังดี ต่อไปลูกจะสร้างความดี ขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวาย ขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกที ถ้าไม่ช่วยลูกคงม้วยอยู่ดี ถ้าไม่ช่วยลูกคงม้วยอยู่ดี ขอบารมีลูกจะไม่อดตาย ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสร้างร่วมกัน สร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมี สร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมี ลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อม ต่อพระองค์ลงน้อม เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ พ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดี จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดี ขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบยังดี ต่อไปลูกจะสร้างความดี ขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวาย ขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกที ถ้าไม่ช่วยลูกคงม้วยอยู่ดี ถ้าไม่ช่วยลูกคงม้วยอยู่ดี ขอบารมีลูกจะไม่อดตาย ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสร้างร่วมกัน สร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมี สร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมี ลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อม ต่อพระองค์ลงน้อม
ฝันอันตอนสิแจ้ง
ค่ะ
ฝันว่าอั่นปู่ตากระซิบ
อืม
ปู่อันมันก็อ่อน มันก็บอกปู่นะคะ ให้บอก อัน จะให้ปั้นเราไปบอก อันเอฟซีผู้เพิ่นร่วมบุญมาเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เพิ่นสิได้มาซอยสร้าง ปู่สิให้ลูกตัวใด อย่าปิดอย่าบังนะคะ
ค่ะ
คันปู่บอกลูกก็สิไปบอกอะนะค่ะ
ค่ะ
ปู่ตาเลยว่า 90 จั่งใดก็ย้ำ 90 บัดนี้
โอ้ยังเป็นตัวเก่าเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
บัดนี้ก็ว่า
สวัสดีคือกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
อันปู่คือว่าแต่ 90 แท้ มันแม่นอยู่บ่นะค่ะ อันนั้นสิแม่นตัวใดปู่ก็บอกลูกแน่เนาะค่ะ
ค่ะ
ปู่ก็เลยว่า ยังถามหลาย นั่งลงก่อน
ค่ะ ดีใจเลยน้องเจ๊วันค่ะ
ให้ไปบอกค่ะ สวัสดีค่ะ ให้ไปบอกเอฟซีเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ให้ไปบอกเอฟซีว่า 95 ว่าซั่น กระซิบเบาๆ ค่ะ 95 เพิ่นว่าซี้ล่ะค่ะ เอ้า 95
ค่ะ บรรยากาศก่อนขึ้นหอเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
มันก็เลยว่า เอ้า 95 สิกลับมาอีกบ่ค่ะ
มันก็บ่แน่เนาะค่ะเนาะ
เพราะว่าอันจำได้ว่าปู่บอกเสี่ยเอกว่า เสี่ยเอกเป็นหยังค่อยสิบ่ได้
ค่ะ
นอนอยู่ก็ได้
โอ้
ขี่รถอยู่ก็ได้ แม่นไปต่างจังหวัดก็ได้ว่าซั่น
แม่นค่ะ
อันงวดนั้นหมูในอวยว่าซั่น
ค่ะ
ออกอีหลี
ออกอีหลีค่ะ แม่นค่ะ
ยังขี่ไปก็ได้ นอนอยู่ก็ได้ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าทางเฮาก็ตีเลขปู่บ่ออกเนาะ ค่ะ
แต่งวดนี้เนาะ อันทะเบียนคันเก่านี่ค่ะ 2259 เด้อค่ะ ทะเบียนคันใหม่นี่ค่ะ ป้ายแดงเนาะค่ะ บัวแดงจึ่งๆ เด้อค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นอัน อิหยังก่อค่ะ
ได้อยู่บ่
ได้อยู่ค่ะ ดนตรีซื้อเป็น 00509 สิเอกได้อยู่บ่ เอกได้อยู่บ่ดนตรี ไลฟ์สดไหม ได้อยู่บ่ เอาเสี่ยเอกสิไปเต้นแห่ต้นเงินเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ก็ร่วมแห่ต้นเงินไปนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะ แต่ว่าก็ต้องรอ
ค่ะสายบุญเพิ่นก็ฝากมาค่ะ
รอก่อนค่ะ
ทางช่อง ทางวันทางเอกเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ก็ขอบุญขอบคุณเนาะค่ะ
ระหว่างรอสำหรับแม่ครูก็สิเต้น
การกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ทางช่องค่ะ
ค่ะ เพื่อเป็นอาหารรายวันมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ วันก็บ่ได้การันตีว่าสิเป็นตัวนี้
เอฟซีเลยสิตกใจเนาะค่ะเนาะ
เอฟซีเลยสิตกใจ เดี๋ยวต้อยเปิดดังหลาย เอฟซีตกใจ จากกันดีดีค่ะ
ค่ะ อยู่กันบ่กี่คน
จากกันดีดีเสี่ยต้อย
ก็สิเต้นแล้วเนาะ ก็เปิดขึ้น
เสี่ยต้อยสิซักแล้วค่ะบัดนี้
ค่ะ
ระหว่างถ่าแม่ครู
จักหน่อย เต้นถ่า จักหน่อยค่ะ เอาแล้วบ่นี่
เอาแล้วเด้
บ่ เอาซั่น เอาตามสบายซั่น เอาเปิดก็เปิดค่ะ เปิดเลยค่ะ
ยาวค่ะบัดนี้ ก็มีซ้ำนั่นแล้วเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ไอ้ย้ำเลยค่ะ เพื่ออาหารรายวันค่ะ
ค่ะ กะไอ้ที่วันฝันก็มี 150 เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ 31 แล้วก็งวด 31
ค่ะ จดไว้เด้อค่ะ พี่น้อง FC
ฝันเมื่อคืนนี่ จุดธูปขอปู่แล้วก็ไปฝันเมื่อคืนนี่ ก่อนวันโกนเนาะ ได้ 90 แต่ว่าปู่ว่า 95
ค่ะ ชัดเจนแล้วเนาะพี่น้อง FC
สามตัวก็เอาไปเลยค่ะ 905 นะคะเนาะ
ม่วนจ้า ลำน้ำแน่ มา มาค่ะ มา
ค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาได้แล้วค่ะเนาะ
สองบ่าวครับ สองบ่าวแถวสลิงเนี่ย สวัสดีครับ
ร้อนใจไหม
อ้าว กลับมุมกล้อง อันนี้เสี่ยเอกกับเสี่ยต้อยเนาะค่ะเนาะค่ะ